บาสพี่น้องครับ
ฟังดีๆ
เกิดที่ยังขึ้น
ฟังดีๆหมายเลขต่อไปคะแนนต่อไปอยู่ที่20 20 20 20ผู้ชาย20 20 20ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง หากระเทยเผาออกไป ต่อไปต่อไป ต่อไป ต่อไปนะคะต่อไป คะแนนต่อไปอยู่ที่35 35 35 35 35 35ได้แล้วนั่ง ได้แล้วนั่งเช็คมันถือบอลมันเช็คมันถือบอล ออกไป ต่อไปจะเป็นผู้ชนะนะคะอีก2รอบก็คือเป็นผู้ชนะนะคะลงมาผู้ชนะมีกี่คนก็คือรับรางวัลไปเลยนะคะ FC ขอบพระคุณด้วยนะคะ
เกมเล่นเกมรับรางวัล
เตรียมพร้อม2รอบเท่านั้นก็คือตัดสินเลยนะคะ คะแนนต่อไป คะแนนต่อไป15 15 15ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง เอาแล้วสักทีสิ เอาเป็นรางวัลซะ เราเอาเป็นรางวัลเลยนะคะรางวัลก็หลายค่ะ FC เป็นอย่างนี้อีกอย่างนี้ก็คือ300 บาทนะขอบคุณและเป็นรางวัลสีแม่กับเลือกใช้ทั้ง4คนอารวมค่ะ
แล้วพี่น้องโอ
มา สนุกกันไป้
ย
เดี๋ยวเพื่อมี FC เพิ่นใจดีมาอีกเข้ามาจังหวะกันมวนกันไปไทยไทยไทยเพิ่ม
เล่นเกม นะครับทีมงานเราเล่นเกม
เอายายข่อยตื้มให้มันถึงกูละร้อย
ขอบคุณพี่แป๋วนะคะ
เอ้
ไปไม่พูดว่าร้อยถ้าตื้มเท่าไหร่ถ้าตื้มอีก
ขอบคุณ
ตื้มให้ 100เออให้มันได้ถือกู
ร้อยหนึ่ง โอเคโอเค
โอ้ขอบคุณครับ
ละ 104 คนว่าหัน
โอเค
โอ้สุดยอดครับ
ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันมวยเดี๋ยว
ผู้นี่ดี
ค่าแรงค่าแรง
ค่ะเดี๋ยวมี FC อย่างอีกเพราะว่าขันเขาถามเราเงิน300เพราะตอนนี้บริคุณกัน
ใจดีมาก นี่ได้เล่นเกมน้ำกันเนาะพี่น้องม่วนซืน
ถือว่าม้วนกันเนาะเพราะต้องเสียใจเนาะก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวกับพวกนี้มาเรื่อยๆ
เออนั่น
มือดีเข้ามือแรกที่เขาได้พบปากันได้ซ้อมกันเมื่อยได้บอ ธรรมดา
<laughs> เพื่อได้สอนน้ำมูคือเมื่อย
การที่เขา สู่ไปน้ำกันเรื่องจำเป็น เดี๋ยวกันว่ามืออื่นกันอาจจะมีไม่อีกเฉพาะใหม่ใหม่น่าจะหา6คนอยู่มืออื่น
จะพาไปแล้วครับขอบคุณมากครับร่ำร่ำรวยๆสุดยอดเลย
อันนี้คือพวกคนเก่า น่าจะหา6คน ที่สิมาเพราะงาน
เจ้ารูปไหมดิ
มือ แต่ว่าที่หา
เรียนน้ำเขากับมวนเนี่ย
แต่ว่าดี
เออ
แต่ว่าคิดว่าจะมา
รุ่น
เพราะว่า
รุ่นน้ำเขา
แต่การันตีว่ามือที่มา
เออได้มวนย้อนเล่าอีหลีเนาะ
เนาะ เมื่อยกับโอ๊ตเอาไปน้ำกันกันก็มีมาเรื่อยๆแล้วก็ขอลองเวลาพูดอย่างที่เกี่ยวกับวงองค์กรเท่ากับซอยแค่ซอยกันเพื่อที่ ให้ได้มีมาเพิ่มมาเสริมกันไป นะครับผู้ใดมีอย่างสงสัยอย่างบ่ ยกมือขึ้นถามเลย น้องเสือดำชื่อหยังก่อนครับพี่เชี่ยว จำบ่ได้จักเทื่อเลยสอน สอนเป็นยังไงแน่ลูก
สอนสินไซ
หนูสิมาเต้นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง
พยายามบอกเด้อลูกเด้อ
หนูเสียมันยังหนูผู้ชาย
หนูอยู่หมู่ใด
ปล่อยน้องให้เขา
หมู่
บ่หนูนี่แม่หนูนี่แม่หนูนี่
เติบโตอุ้ยอุ้ย
สี่มันก็สิมี
อุ้ย
แถวหน้าก็สิมีอยู่
น่ากลัว ปาด
มีพี่เบิร์ด
ส้มหนาส้มหนาแดนเซอร์ได้นี่
ใครอีก พี่สิริต้า จำชื่อเพื่อนได้บ่ลูกเด้อ
ลิซ่า ลิ
พี่สิ
อุ้ย
ริต้าแล้วลูกหาเพื่อนอะไรแล้วก็สิมีพี่มีนคันบ่ได้แยกไปหาเราเลย
แรง
บอกลูกเน่ท่านี้ท่านั้นท่านี้เด้อลูกเด้อจะเฝ้าทอเด้อมือนี้มันเป็นแค่มือแรก
เออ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 นั่น
สู่ไปน้ำกันเอามานี่กับสินัดมูเจ้า
นี่
มืออื่นเขาพอกัน1 ทุ่ม
เออ
เพราะวงสองเขาเจ้ามีทั้งเศร้าและกับบาย นะคะ พอกัน1 ทุ่มใครบ่ได้อะไรอะไรกะแต่ชวนเจ้าของ นัดมูเจ้าของอะไรชวนกันหรือว่าทางพี่ถ้านี่หนูบ่ได้อ้ายเอื้อย เข้าเบิ่งแย่งกันสู่ไปน้ำกัน ไปได้ไปน้ำกันแล้วก็คิดว่าอาจจะมี FC เพิ่นใจดีที่เพิ่นอยากเห็นเขาเล่นเกมม้วนมีสนุกกับพาเพิ่นมีมาแต่ให้มันมีมาเพื่อที่สิว่าเขาแบ่งกันปันกันได้ ก็สิแบ่งเลยก็บ่ให้เล่นมวยเมื่อยแต่ว่าคันมันได้เล่นกันรู้สึกว่ามัน ก็ม่วนอยู่ดีเนาะ นั่นล่ะ ถือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ใครมีอะไรไหมคะ เดี๋ยวเว้นเฮาเดี๋ยวเขาจังจัดเนาะเดี๋ยวให้มาคุบกันตัวนี้ก่อนเดี๋ยวก็จังจัดเว้นกันทำความสะอาดเดี๋ยวก็สิไปเคลียร์กับวงสองเพิ่นพร้อมว่า ต้องเฮ็ดซอยกันมันจังสิบ่เป็นปัญหาคือที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็ส่วนมากเฮาก็สินั่นอยู่ดอกเพราะว่าเฮามันหลายกว่าเพิ่นเนาะแต่ว่าก็บ่ได้แน่ใจเพิ่นก็ลืมมาเรื่อยๆคือกัน นะคะพรุ่งนี้เราเจอกัน1 ทุ่มผู้ใดมีหยังมีธุระมีหยังกลับไปเคลียร์เจ้าของเด้อพยายามอย่าล่าอย่าขาดอย่าหยังให้มันได้ไปพร้อมๆพร้อมๆกันแต่ไผมีธุระก็จำเป็นแล้วเนาะคันว่าธุระเฮาก็ต้องไปเฮ็ด ก็บ่เป็นหยังขอแค่แจ้งขอแค่บอกแล้วก็นัดเวลาเท่าใดก็ให้มาตามเวลา อย่าเฮ็ดให้หมู่เขาเจ้าเดือดร้อนคันมาช้าก็เฮาก็ต้อง มีการทำโทษมีหยังกันเพื่อที่อยากให้มันเป็นระบบระเบียบ บางคนก็ว่ากูอยากมายังไงก็มากูอยากมายังไงก็มาสิผู้ตรงกับตรงเวลาผู้บ่ตรงกับบ่ตรง เขาต้องแบบเห็นใจซึ่งกันและกันให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน สู่ไปน้ำกัน นะคะ อ่ะแยกค่ะเจอกัน1 ทุ่มนะคะทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ
แจกแล้วพี่น้องครับ เลิกแล้วสำหรับวันนี้นะครับ
อ่ะผู้ใดที่สี่คนมาเอารับรางวัลคนละร้อย คือใครครับ
รางวัล ผมมีรางวัลขางเคียงบ่ <laughs>
อีวันมึงก็เรียน เขาก็แต่ขาด
อุ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพครับป๊าด
เอาแรกแหมไปแรก
เอาเร็วๆ
เอาให้เด็กหน่อยก่อน
ขอบคุณเจ้าภาพครับโอ้ย
แต่ว่าอะไรถึง
ดึงกันไปดึงกันมาแต่อย่าง
อันนี้ขอบพี่แป๋วครับเพิ่นเล่นเกมน้ำมัน
ขอบคุณพี่แป๋ว คือสีมันคือพื้น
คือเก่าก็คือขึ้นคือเก่าอยู่
พี่กอบหลากมู
มา กล้องอันนี้มาไทยนะไทยเพิ่นไปเนี่ย อันนี้ขอบคุณต้องขอบคุณใคร
ขอบคุณ FC ช่อง
พี่แป๋ว100
สมทบทุนเพิ่มนะคะ เพราะว่าจะให้เด็กๆขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
FC ครูไก่อีก 300
เอาคืนค่ะ เสร็จแล้วก็คืนนะคะ เสร็จแล้วคืนค่ะเอา
โอ้ยเนาะ
แล้วถ่ายรูปแล้วไหม ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็คืนไหม
อุ้ยขอบคุณมาก
แล้วไม่ไหว
ขอบคุณครับขอบคุณ
กินได้ยืนปะ
กินได้
เออ
ของไหวข่อยแห้งมัก
กินได้เบิด
เอามา
ของไหวข่อยแห้งมัก
โอ้กูจะเบิ่งหกนมเด้อ
เฮ้ยหกเต่ามันอยู่ในนี่ละภาพมันไปละ
เธอต้องฟันกับฉันนะคะฤดูกาลนี้
นี่ เขาสิไปเฮ็ดข้างล่าง
ขอบคุณขอบคุณน้ำมะพร้าวไหว
เย้
ชายอ้อ เห็นปะ
ไหวของไอ้ ชานห้องอยู่ละเป็นแล้วทุกวันพฤหัสใครอยากทานก็คือมารอ
อืม
ไหว
ลาได้
กินแต่น้ำมันเด้
มันไหวสาร
ยกเว้นสับปะรดกับมะละกอห้ามเอาอย่างอื่นได้หมด
เพิ่มเติมอีก100 บาท
ร้อยเดียวนั่นละถือไปถือมานี่
เออเอา
เอายายเอา
ร่วมสนุกเล่นเกมกับ ทีมครูกับผู้ แดนเซอร์เฮานี่แหละ ขอบคุณทุกกำลังใจผ่านคลิปต่อไปครับ
ไม่รู้ว่าใครถือไหมแต่ว่าตัวหนูเองหนูไม่ถือนะ
เออเออ
อย่างเช่นว่าหนูกินได้หมดเพราะว่า
เออ
สมัยแต่ก่อนห้องบ่มีห้องกับไปเอาน้ำสารยาปูเวลาเขาพิเศษไม่ไหวแม่เคยนะ
เออเออ เออ
บ่ได้ใต้ย้อนนั่นล่ะอีเลียเวลาไปหาเห็ดมันเมื่อยเนี่ย
เออ เออเออขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เขาลืมหัวน้ำไปอ่ะ
ก่อนคลิปต่อไป